สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ บ่มีรถนะพี่น้องข้อยก็เลยขี่รถเมล์เนาะพี่น้อง ขี่รถเมล์มาตรวจเลือด มาตรวจเลือดไอ้ทุก5 ปีนะพี่น้องมาเช็คเลือดเช็คหยังว่าเป็นโรคอีหยังบ่เนาะ เบาหวานความดันปกติอยู่พี่น้อง121บ่ความดันปกติ เบิ่งบรรยากาศข้างนอกพี่น้อง ความดันกะปกติอยู่กะส่งเลือดไป สองหลอดพี่น้องเขาเอาเลือดเขาไปสองหลอดเนาะ วันนี้ก็มาตรวจเหี่ยวเนาะ ตรวจเหี่ยวตรวจเหี่ยว ในหมู่บ้านเซ็กซูบีพี่น้อง วันนี้เขาก็สิขี่รถกลับบ้านวันนี้พ่อน้องเจสสิก้าก็ ไปเช่ารถพี่น้อง ไปเช่ารถอัน อาทิตย์หนึ่ง200กว่า100กว่าปอนด์พี่น้อง รถก็บ่ฮู้ว่าสิซ่อมอีหยังแหน่เนาะ เขาบ่ได้ส่งอัน รายละเอียดมาให้นะพี่น้องว่าเขาสิซ่อมหยังแหน่เนาะก็กะประมาณไปแล้วก็ประมาณ40,000ขึ้นอยู่นะพี่น้อง40,000ขึ้น เพราะกะอัน ไอ้ซ่อมไป หมื่นกว่าเนาะ300กว่า ประมาณหมื่นกว่าเนาะบัดนี้ก็มาซ่อมอีกสิ40,000กว่าพี่น้องสิ70,000ละพี่น้อง ซื้อรถมา4,000ปอนด์ บัดนี้ซ่อมไปเบิดพันกว่าล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ร้อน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  บรรยากาศร้อนมากเนาะ แล้วสิไปกันขึ้นรถพี่น้อง รถก็สิมาแล้วล่ะสิฟ้าวย่างแล้วพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านก็สิเป็น แถวนี้ก็สิเป็นบังกะโลพี่น้องบังกะโลหรือว่าบ้านชั้นเดียวนะ หม้องบังกะโลเขาก็สิสร้างเป็นบังกะโลเป็นแถบไปเลยพี่น้อง หม้องใดเป็นบ้านเดียวเขาก็สิสร้างเป็นแถบไปจั่งซี้นะ ตอนนี้ก็ดอกไม้ดอกหยังก็เริ่มงามเนาะพี่น้อง เริ่มงาม ตอนนี้ก็กำลังสิเมือพี่น้องเรียบร้อย ขึ้นรถเรียบร้อย ตอนนี้ขึ้นรถชั้นสองพี่น้อง หมู่บ้านสร้างใหม่พี่น้อง รถก็สิซิ่งแหน่จักหน่อยเด้อ ซิ่งหัวซักหัวความละบาด ข้างหน้านี่ก็เลี้ยงแกะพี่น้อง พามาขับรถ ข้าวมันนี่ก็เป็นข้าวสาลีพี่น้อง ข้าวสาลี พี่ก็เลี้ยงแกะ ก็เลี้ยงม้า โรงเรียนพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ฝนเป็นตาตกแฮงเบิ่ง เขาพยากรณ์อากาศว่าฝนสิตก 11 โมงพี่น้อง ตอนนี้ก็ 11 โมงพอดี เบิ่ง ดำอยู่หม่องนี้ แดดออกพร้อม บ่ได้พามาเบิ่งบรรยากาศทางหลังบ้านจักเทื่อเนาะพี่น้องโดนละ เว้าให้ฟังเนาะพี่น้องว่าหม้องนี้แต่กี้มันบ่ได้เป็นนั่นจังซี่เนาะมันเป็นปลูกดอกไม้เต็มเนาะปีนี้บ่ปลูกเนาะปลูกใส่กระถางเอาพี่น้อง ใส่กระถางแล้วก็สิพามาเบิ่งดอกไม้อยู่นี่พี่น้อง ดอกไม้กำลังบาน ดอกไม้กำลังบานพี่น้อง โอ้ยตายบ้านไปที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเป็นไอ้เจาะเลือดคือเว้าสู่ฟังล่ะบ่มีรถพอน้องเจสสิก้าเราก็เอา อันไปเอารถพี่น้อง เขาบ่ไปนำเราข้อยเมื่อย ที่ไปจอรองเท้าซุมื้อซุมื้อมื้ออื่นคันแม่น บ่มีปัญหาเนาะพี่น้องคันบ่มีปัญหาไปเอารถเอาหยังก็ สิได้ไปขายของมื้ออื่นพี่น้อง สิไปขายของมื้ออื่นเนาะ ข้อยปลูกหยังไว้สิพามาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ ปีนี้ สิได้กินบ่นี่แต่ว่าผักแพวมันมักหนาวอยู่ดอกพี่น้อง ผักแพวมันมักหนาวอยู่ทรงงามอยู่พี่น้องตัวนี้อันข่อยแช่อันข่อยตัดมาแช่อันอยู่ในแก้วไว้เนาะให้มันออกหากตัวนี้ ตัวนี้ข่อยอันตัดออกมาจากต้นมันแล้วข่อยมาชำเลยเนาะพี่น้องก็คงสิติดอยู่ดอกเพราะแพรวมันติดง่ายเนาะพี่น้อง ไอ้อยู่ใน conservatory ข่อยกะ บ่อนผักแพรวก็สิเป็นซ้ำนี่เนาะข่อยว่าสิ มันแห้งนะพี่น้องอยู่ในไอ้อันห้องกระจกนี่มันแห้ง แห้งน้ำมันแห้งไวเนาะพี่น้องพาเบิ่งดอกไม้ก็น่าปีนี่เนาะ อันนี้เป็นดอก bluebell พี่น้อง bluebell บัดนี้ก็ ดอกอีหยังบ่นี่ข้อยเห็นมันงามพี่น้องก็ซื้อมาตั้งแต่ต้นมันน้อยๆเนาะ อันข้อยก็ปลูกพร้อม มาอยู่เรือนหลังนี้ก็สิ5 ปีแล้วพี่น้องดอกอันนี้งามข้อยมัก มันงามเนาะพี่น้องดอกอันนี้ถ้าเบิ่งมันจะออกพร้อมกันหลายๆนี่งามๆเนาะ พวกดอกกุหลาบดอกหยังนี่ เลี้ยงยากพี่น้องเอ้ยเพลี้ยมันหลาย อันนี้ก็ขึ้นเพลี้ยอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นเพลี้ยแล้วอีกแล้วเห็นบ่ เพลี้ยมันหลายแฮงเนาะพี่น้อง เพลี้ยหลายกุหลาบปลูกยาก คันสิปลูกก็ต้องฉีดยาดีๆนะพี่น้อง แต่ว่าดอกอันนี้บ่ต้องปลูกยากพี่น้อง Forget me not นี่ มันเกิดเองมันตามธรรมชาติพี่น้อง <laughs> สงสัยมันปลิวมานำลมเนาะพี่น้องมันเกิดเองตามธรรมชาติอยู่หน้าโบสถ์มันดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้องแต่ว่าอยู่บ้านข่อยมันดอกน้อยๆหนึ่งเพราะว่า ต้นมันบ่งามเนาะอยู่นี่มันบ่ได้ ไอ้อยู่โบสถ์มันมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆ พามาเบิ่งดอกไม้เด้อมื้อนี้ <laughs> บ่มีแนวเฮ็ด เนาะอันนี้ก็สีดอกอันนี้สีม่วงงามอยู่พี่น้องต้นนี้ สีม่วงงามอยู่เขาบ่จักสิ เฮ็ดจั่งใดกับดอกกุหลาบเนาะพี่น้องเพราะว่ามันตายพี่น้องม่วนซื้อมาลางเทื่อมันก็ตายเบิ่ง ปลูกยากดอกกุหลาบนี่ อันนี้ก็ดอกอันนี้ข้อยก็มักสีนี่งาม ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นดอกให้ข้อยจักดอก หรือว่ามันสิ <laughs> ถูกเพลี้ยกินเบิดเนาะพี่น้อง เอาละโอ้ยพามาเบิ่งบรรยากาศประเทศอังกฤษเนาะช่วงนี้ก็2 ทุ่มพุ่นละพี่น้อง2 ทุ่มจังมืด2 ทุ่มกว่าละมันสิเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะพี่น้อง ค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ในสปริงอยู่ แต่ว่าก็ใกล้ละ นี่มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง ไอ้ต้นหัวตะไคร้ข่อยปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนี่พี่น้อง ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ข่อยก็สิมีต้นตะไคร้อยู่สองต้นนี่ล่ะข่อยปลูกปีที่แล้วนี่ก็ มันก็ เหลือนะพี่น้องข่อยก็เลยยกเข้าไปไว้ในบ้านมันก็บ่ตายเนาะ มันก็เหลืออยู่แต่ว่าปีนี้ข่อยคิดว่าข่อยสิตัดอยู่พี่น้อง ตัดแบบว่าตัดไว้ไปใส่นะ ปีนี้สิตัดอยู่แล้วก็ ต้นนี้ข่อยออกมาไว้ข้างนอกเพราะว่าข่อยคิดว่า มันมีอยู่สองต้นสิเบิ่งว่าต้นที่มันอยู่ใน conservatory กับต้นข้างนอกอะต้นไหนมันสิใหญ่กว่ากันเนาะ สรุปแล้วต้นที่มันอยู่ทางในพี่น้องมันงามกว่าเพราะว่า มันบ่ได้ถูกหนาวนะพี่น้องมันเปลี่ยนสีเลยแต่กี้เป็นสีเขียวพี่น้องกลายเป็นสีแดง บัดนี้สิพามาเบิ่งต้นทางในพี่น้อง ต้นทางในยังอยู่รอดปลอดภัยดีอยู่พี่น้อง บัดนี้ข้อยก็ซื้ออัน ผักหอมเปรย์พี่น้อง ซื้อผักหอมเปรย์อันที่เขาตัดมาขายอยู่เมืองนอกนะเขาเลยมาแช่น้ำไว้มันออกฮากเขาก็เลยมาใส่กระถางไว้กับ กาบ อัน ใบแมงลักอะนะใบผักอีตู่ไว้บ่ทันได้ไปใส่กระถางอยู่พี่น้องก็จะ ถ้าไปใส่กระถาง เนาะพี่น้องนี่ล่ะ ปลูกมันอากาศมันบ่คือบ้านเฮาอะนะ มันอากาศมันหนาวแฮงติดลบจั่งซี้นะบัดนี้ก็ ร้อนหนาวร้อนจั่งซี้นะมื้อหนึ่งมีอยู่สี่ฤดูเนาะ ร้อนลมฝนประมาณนี้นะ นี่ถ้าจอเบิ่งว่าฝนมันสิตกจักโมงก็จะท่าเก็บผ้าเข้าไปทางใน ถ้าเก็บผ้าเข้าไปทางในพี่น้อง โอ้ยบ่ได้ปลูกหยังงามคือเขาดอกพี่น้องนอกเสียจากว่าอันคนที่เขามีอัน ไอ้ greenhouse นะเบิ่ง กุหลาบพี่น้อง เพลี้ยขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวข้อยสิไปหาอัน มาฉีดใส่พี่น้องข้อยลองเบิ่งอยู่ท่านผู้ชมบอกหั้นล่ะว่า เอาน้ำยาล้างจานมาผสมน้ำฉีดข้อยก็ถือว่าโอเคอยู่มันตายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิมีเวลาเดี๋ยวข้อยจะ เอามาฉีดอยู่ดอกเพราะว่า หลัง อันฝนตกอะนะพี่น้องหลังจากสมมุติว่าฝนตกกลางคืน แล้วก็ ฝนตกกลางคืน ยามมื้อเช้ามานี่เพลี้ยมันสิลงพี่น้อง ถ้าเพลี้ยมันลงแบบว่าฝนมันจะตกจั่งซี้อยู่เรื่อยนะพี่น้องมันเฮ็ดให้ มันจะเที่ยวเป็นเพลี้ยอยู่เรื่อยจั่งซี้เนาะพี่น้อง เอาล่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ ตกเรียบร้อยพี่น้อง ตกเรียบร้อยซอยแส ตกเรียบร้อยซอยแสพี่น้องเอ้ย มาบรรยากาศ ตกแล้วตกแล้ว